อะไรเหรอ
มีเรื่องหนึ่ง ข้า ไม่เคยได้บอกเจ้า
เรื่องอะไรเหรอ ทำไมสองคนนี้มาเร็วทุกครั้งเลย
หานกวงจิน ผู้อาวุโสเว่ย
ซือจุย เจ้าตามมาทำไมเนี่ย ไม่กลัวอาจารย์หลานด่าเจ้าหรือไง
ผู้อาวุโสเว่ยข้ามีเรื่องสำคัญมากอยากถามท่าน
เรื่องอะไรอ่ะ
ไม่กี่วันมานี้ข้าพอจำได้บ้าง แต่ไม่มั่นใจนักดังนั้นจึงอยากถามหานกวงจิน ผู้อาวุโสเว่ย
เรื่องอะไรเหรอ
พูดว่าตนทำอาหารอร่อย แต่อาหารที่ทำออกมา ทั้งไม่น่ากินทั้งไม่อร่อย เอาข้าไปปลูกแปลงหัวไชเท้า พูดว่ารดน้ำหน่อย แล้วตากแดดหน่อย ก็จะได้โตเร็วๆจะมีเด็กน้อยหลายคนโผล่มาเป็นเพื่อนเล่นข้า พูดว่าจะเลี้ยงข้าวหานกวงจิน สุดท้ายก็ไปไม่จ่ายเงิน คนที่จ่ายเงินเป็นหานกวงจิน อาจเป็นเพราะตอนนั้นข้ายังเล็กมีหลายเรื่องที่จำไม่ครบ แต่ข้ามั่นใจ ข้าเคยแซ่เวิน
เจ้าแซ่เวิน เจ้าไม่ได้แซ่หลานเหรอ หลานซือจุย หลานเยี่ยน หลานเยี่ยนฮะ อาเยี่ยน
ผู้อาวุโสเว่ยข้าคืออาเยี่ยน
อาเยี่ยน อาเยี่ยนตายไปแล้วไม่ใช่หรือไง ตอนนั้นเขาอยู่ล้วนจ้างกังคนเดียว หลานจ้าน หรือว่าเจ้า
ใช่ เรื่องนี้ข้าไม่เคยได้บอกเจ้า
ผู้อาวุโสเว่ย ข้าคิดถึงท่านมาก ข้าคิดถึงท่านมาก
เจ้าเด็กโง่เอ้ยร้องไห้ทำไม
เมื่อครู่ข้าไม่ได้ร้อง ข้าแค่รู้สึกเสียใจมาก แต่ก็ดีใจมาก ข้าไม่รู้จะพูดยังไง
งั้นก็ไม่ต้องพูดสิ
<laughs> ใช่แล้ว งั้นก็ไม่ต้องพูดแล้วล่ะ โอ้ย ทำไมเด็กคนนี้ถึงแรงเยอะ สมกับเป็นเด็กที่หันกวงจีนสอนมาเลย
เจ้าเองก็สอนเหมือนกันน่ะล่ะ
<laughs> ฮะ อ๋อข้าก็ว่าทำไมสง่างามเช่นนี้
ผู้อาวุโสเว่ยไม่ได้สอนข้า
ข้าสอนเจ้ามา แต่ตอนนั้นเจ้ายังเล็กก็เลยลืมไปไง
เหมือนจะเคยสอนมาก่อนข้านึกออกแล้ว
ดูสิข้าเคยสอนนะ
เช่นการนำรูปสาวงามไปแลกกับ
เฮ้ย
หรือตอนที่สาวงามเดินผ่านไป
เฮ้ยพูดจาเลอะเทอะ พูดอะไรเลอะเทอะเจ้าเด็กนี่ทำไมจำแต่เรื่องพวกนี้เรื่องพวกนี้ข้าสอนเด็กที่ไหนอะ
ท่านโอนเป็นพยานได้
ท่านอาเวนของเจ้าเป็นพยานอะไรกันอย่าพูดเหลวไหลนะข้าจะบอกให้เจ้าเด็กคนนี้หลานจ้านเจ้าสอนเขายังไงเนี่ยตอนเด็กๆอาเยี่ยนอยู่กับ